สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ หลังจากที่เราเรียนเกมทั้งหมดสี่เกมนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพักเรื่องเกมไปก่อนแป๊บหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการเล่นเกมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าเกมที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยมีเกมอะไรบ้าง หนึ่ง เกมคนขาเก สอง เกมกาฟักไข่ สาม เกมน้ำขึ้นน้ำลง และสี่ เกมอะไรคะ เกมคนเก็บขยะนั่นเองค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูก็มีวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการเล่นเกมมาให้นักเรียนฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนการเล่นเกมทุกครั้ง นักเรียนควรนึกถึงสิ่งใดมากที่สุดคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องนึกถึงก็คือ ความปลอดภัยนั่นเองค่ะ หลายครั้งนะคะที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการเล่น เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเรามาดูวิธีป้องกันอุบัติเหตุกันนะคะ วิธีการป้องกันอุบัติเหตุ ข้อที่หนึ่ง สำรวจการแต่งกาย เช่นเชือกรองเท้า ผูกดีหรือยัง ป้องกันไม่ให้เกิดการล้มขณะวิ่งค่ะ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ทำกิจกรรม มีความแข็งแรงมากพอหรือไม่ ชำรุดหรือเปล่า สาม ไม่เล่นรุนแรง หรือใช้อารมณ์กับเพื่อน สี่ ทำตามกฎกติกา อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีป้องกันอุบัติเหตุทั้งหมด สี่ ข้อที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนสามารถนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ในวันนี้คุณครูก็ไม่มีแบบฝึกหัดหรือใบงานให้นักเรียนทำนะคะ แต่คุณครูขอฝากให้นักเรียนนำวิธีป้องกันอุบัติเหตุไปปรับใช้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ